สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกมอะไรก็ไม่รู้แต่เขาอัปเดตตัวละครเอเลนเข้ามานะ ผมก็จะมาใช้ให้ดูนะว่ามันโหดหรือเปล่าสำหรับตัวผมเองนะ เรามาเริ่มกันที่ต่อยธรรมดาก่อน ต่อยธรรมดาก็ธรรมดาครับ skill แรกเฮ้ย skill แรกเท่อยู่นะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เท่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  skill สอง นี่เป็นการต่อยพื้นครับ skill สาม คำราม skill แรกรู้สึกจะเป็นการพุ่งน้ำแข็งอะไอ skill น้ำแข็งของ ค้อนสองขาม สองก็ต่อยที่พื้น เท่จัด skill ultimate เลยแล้วกัน โอ้ โห พิภพคำรามทุกคน มีตัวเอเลนไหมไม่มี มีแต่ ยักษ์ออกมาเดิน เดี๋ยวใช้ครั้งหนึ่งให้ดูพิภพคำราม ยังไม่มีตัวเอเลนนะทุกคน มีแต่ ก็ถือว่าเกมเขาก็ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้น ก็ถือว่าตัวนี้ดีไหม ผมว่ามันก็ ดีอยู่นะ มันตีไกลมากเลย AOE ทุกอันเลย อันนี้ก็ AOE อันนี้ก็ AOE ก็สำหรับคนที่อยากเล่น อะไรที่มัน AOE เยอะๆก็แนะนำตัวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย Explosion ใครอยากให้เล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ ไปจริงๆละ